เอ้ยเอ้ยเลยดอยเลยดอยสวยฆ่าต่อสตาร์ได้
ตาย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 สอง สวัสดีครับมิตรรักชาว อาร์ โอ วี ทั้งหลายนะวันนี้ก็อยู่กับผมเบคอนเจมโค Channel นะซึ่งวันนี้เจมจะมาสอนวิธีการเล่น Keera นะซึ่งไม่ใช่ Keera ธรรมดาเป็น Keera สายคิเนื่องจาก patch ใหม่เนี่ยถ้าเจมอ่านคร่าวๆคือมันโดน nerf damage ลงนะแต่ว่าอันที่มันได้มาก็คือ cooldown ulti คือลดลง ยี่สิบ วิเลยนะ ยี่สิบ วิคือเร็วมากถึงมันโดนลดเอ่อ damage ไปนะแต่ว่ามันก็ยังมีของที่มาทดแทนได้นั่นคือ cooldown นะซึ่ง cooldown ลดไป ยี่สิบเนี่ยมีผลมากในการแบบล้วง carry ล้วงตัวหลังนะเพราะว่า Keera เนี่ยเป็นตัวที่แบบโอ้โห ถ้าถึงแผงหลังได้คือแบบนอนนิ่งนะ โอ้โห แล้ววันนี้เจมจะไม่เล่นสายคีอีกโอ้โหไม่ต้องยืนอะบอกเลยแผงหลังนี่คือแบบเห็นหน้าเจมล้มเห็นหน้าเจมล้มเลยทำไมถึงต้องออกสายคีใช่ไหมเพราะว่า skill Keera เนี่ยสามารถคีได้นะคีได้ไงนี่เดี๋ยวเข้าไปดูนี่เดี๋ยวบอกเดี๋ยวเจมบอกอย่างอื่นก่อนก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของเจมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะมาดู rune กันก่อนเลย rune ที่เจมใช้ก็คือจะเป็น Strength Spirit แล้วก็นี่ Rage Rage Strength ไอ Rage Spirit Strength นะครับผมทำไมถึงต้องเป็น Rage Spirit Strength ก็เพราะว่า Rage เนี่ยได้คีนะครับผมเพราะเราจะเล่นสายคีเราก็เลยใส่ใส่ Rage ไปเลยสิบเม็ดนะแล้วก็สปิริตอันนี้น่าจะเป็นอันนี้น่าจะดีที่สุดแล้วในบรรดาสีม่วงนะแล้วก็ Strength นะเพราะว่า Strength เนี่ยได้เจาะเกาะเวทกับโจมตีไวนะ ก็เพราะว่า Keera ที่เนี่ยยิ่งตีไวได้ก็ยิ่งฟาร์มไวนะส่วน item นี่นะส่วน item นี้ออกเป็นอย่างนี้เลยนะเป็นรองเท้ารองเท้าเจาะเกาะเวทนะสวายฮันเดอร์แล้วก็มงกุฎมงกุฎเสร็จแล้วคีนะหรือว่าแล้วแต่นะถ้าเกิดแบบว่าเราเราเกิดอะเกิดไวอะให้ขึ้นคีคีก่อนมงกุฎก็ได้แต่ถ้าใครกลัวแรงไม่พอก็ขึ้นมงกุฎก่อนอันนี้แล้วแต่สถานการณ์ในเกมอันสุดท้ายก็เป็นอ่าเจาะเกาะเวทนะครับผมเป็น Star of Nu นะนี่ item ก็จะเป็นอย่างนี้เลยส่วนพลังแฝงเหรอพลังแฝงเจมใส่ damage damage ล้วนนะแดงแดงสาม เหลืองเจม ให้ใส่เป็นอันนี้ดีนะเพราะว่า มันจะได้อ่าโบนัสคีจาก item สิบสองเปอร์นั่นคือเราจะได้จากคีนะซึ่งเราจะได้คีเพิ่มนะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ จาก item นะเคฟซันตินะแล้วก็พลังเวทโบนัสพลังเวทจาก item แปดเปอร์นะเจมให้ใส่อันนี้นะน่าจะดีที่สุดแล้วมาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำไมถึงต้องเล่นสายคีนี่เดี๋ยวเจมจะไปลองให้ดูนะว่า คีอ่ะกับไม่คีอ่ะ damage แบบว่าถ้าแบบว่าเวลสิบห้าแล้วของเท่ากันอ่ะมันต่างหรือเปล่า damage แบบว่าตอนข้างหลังนะมา มาเดี๋ยวเจมจะลองอันนี้จะเป็นเอ่อ item สายเวทเลยนะเวทเลยเจมจะมาลองว่ามันแรงเท่าไหร่ ทีละประมาณหกร้อยนะ หกร้อยหกสิบ อ่าหกร้อยหกสิบหกร้อยหกสิบนะ ค่าสิ่งก่อนจะได้ไปเกิดที่บ้าน
A little salty, a little sweet.
อ่ะเดี๋ยวลองลองเลย หกร้อยหกสิบ หกร้อยหกสิบนะที่เป็นเวทนะ หกร้อยหกสิบอ่ะเรามาดูกันว่าสายคีมันจะแบบว่าเบาลงกว่าไหม แต่มันจะได้ทดแทนไหมคือคีนะคีจะอยู่ที่ประมาณสี่สิบห้าเปอร์นะก็คือห้าสิบห้าสิบแบบครึ่งนึง ทำให้เลือดไม่รีเลยวะ
You have defeated an enemy. Don't run from me.
ไงป่ะคี หกร้อยหกสิบเหรอ มันคิดกับมันคิดกับทำไมมันคิดว่านี่ เบาลงร้อยหนึ่งนะ เห็นไหมแต่ว่าโอกาสคีมันคือเยอะมากนะซึ่งมัน มันเจ็บว่ามันทดแทนกันได้เจ็บว่าสายคีมันน่าจะแบบว่า ดีไม่ดีน่าจะแรงกว่านะเพราะว่ามันเอา damage สามที เอามาระเบิด มันเบากว่าประมาณแปดสิบมันหกร้อยหกสิบแต่ว่าถ้าเกิดว่าออกคีเนี่ยมันจะประมาณห้าร้อยแปดสิบ คีหมดเลยอ่ะห้าร้อยประมาณห้าร้อยแปดสิบมันจะเบากว่าประมาณแปดสิบแต่ว่ามาได้ทดแทนมาก็คือคี แล้วมันน่าจะแรงมันอาจจะแรงกว่าเพราะว่า ถ้าเกิดมันคีอ่ะแล้วว่ามันติด skill แรกอ่ะ เห็นปะ ซึ่งมันติดมันติดบ่อยมากนะและแรงมากด้วย และอีกอย่างหนึ่งคือมันสามารถคีเป็นเวทได้ไอ้คีเป็นเวทได้กับคีเป็นโจมตีธรรมดานะซึ่งถ้าแบบว่าคนอื่นมันอะออกจอกเกาะเวทเยอะเราก็ไม่ต้องโดดไม่ต้องโดดให้โดนตัวมันนะแค่แบบว่าธรรมดา ป่ะ แต่ว่าแต่ถ้าคีเวทจะแรงกว่าเพราะว่าพอเราออก item เป็นสายเป็น โจมตีเวทนะ ก็นี่ฮะก็ประมาณนี้นะ ดูดิมันคีคือมันคีดูดิอัตราคีคือแบบเยอะมาก ก็ประมาณนี้นะผมถ้าใครชอบ ก็เอาไปเล่นกันได้นะครับผมแล้วไปพบกันในเกมครับผมเฮ้ยเจอเชดีกว่า ไอเชเล่นช้างมาร์ค แล้วเราสามเวทเฮียสนุกจัดละมึงตาเนี้ย อร่อยเยี่ยมไหมนะมาร์ค
ว่าไง
เจอเชเชเล่นช้าง
อ่า
เชแฟนยูแล้วก็ไอป๋อง
An ally has been defeated.
Can stop love.
An enemy has been defeated.
ฝากการล่างด้วยมาร์คหน้าได้บน
I.
แตกปะไม่น่าแตกปะ
ไม่แตกไม่แตกคันได้
ได้บนได้บนได้บน ได้บน
Your team has destroyed a tower.
รอเลทหน่อยก็ได้ เลทหน่อยเลทหน่อยเกมก็โหดอยู่
ไม่แบบไม่นี่เลยนะเว้ยเงินไม่ฉีกเลยนะเว้ย carry มันเท่าเจมอะ
เออ
โหข้างล่างไม่แตกด้วยสบายจัดเรา เฮ้ยกูได้สวานเดอร์แล้ว ไหวแล้วจับจับใคร
I can't wait to see what happens.
ได้จับเลย
I'm coming for you.
ระวังระวังระวังด้านล่าง
An enemy has been defeated.
สวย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 
ซาต้าหายซาต้าหายยาว
เจมหลบมันได้เจมไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่สตาร์ดูอยู่ เฮ้ยมันตกปะ
I miss
ตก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 
my mom's cook.
โอ้โหไม่ตายว่ะ
ทีเดียวเอง
กลับเงาวะ ตอน นี้เน้นเดินเกมกันเละเลยนี่หว่าเฮีย
No, no, no. Which one is the real me?
คลองได้นะเนี่ยเอาปะ
มาเดมาเดมาเด ถ้ามันมาเจมมันตีออกเลยนะ
ได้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 เอาได้เอาได้
No one defeated my kill. Don't run from me. Dead wrong.
เวทเลสมาแล้ว
Where do you think you're going?
แครี่หน้าโดนเจมสามทีตายละ เฮ้ยไปอยู่ไปอยู่เล่นได้นะเล่นได้นะเล่นได้นะ เฮ้ยเดี๋ยวเจมอ้อมปั๊บ
No one can stop love.
กดดันก่อนก็ได้เจมส์
โหไม่ตายทีเดียวไอ้เหี้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย
ระวัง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 
อ่าฮายาเสียฟิกแล้วเอ้ยเสีย หูเปล่าไม่แน่ใจว่ะ ไปอยู่มาร์ค
An ally has been defeated.
โอ้แตก ว่ะ ฆ่าได้นะ เอ้ยเอเลดอยเลดอยสวยฆ่าต่อซาต้าได้
Enemy.
มันแหลมมากมันเข้ามาลึกอะ
ไม่กูต้องปล่อยมังกรกลางแล้วจะหมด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 
Where do you think you're going?
เฮ้ยเจมาดักเจมาดักบ้านมานะโอ้โหแต่มันไม่มีเหี้ยอะไรเลย
อ่า
I'm coming for you.
An enemy has been defeated.
สวย
โอ้แม่งเห็นว่ะ
I can't wait to see what happens next.
ได้อีกอะได้อีกป้อมไปเรื่อยๆได้
Your team has destroyed a
เล่นเลย ชิวๆ
Those who came between me and Sephera all died. No one can stop love.
Your team has destroyed a tower.
I want a hug.
ไอเจตาย เฮ้ยเฮ้ยฟอร์เรนติว่าว
Which one is the real me?
An ally has been defeated.
Wait for me.
Ultimate. An
โอ้ไม่ไหวว่ะเจมส์
defeated. Enemy double kill.
โอ้
Enemy triple kill.
นอกมันออกไอ้ทอยแล้วอ่ะ
ใช่ใช่มันออกมันขึ้นในนี่เลยมันรัดขึ้น
ต้องต้องให้นี่มายิง
มันขึ้นทอยเลย ต้องให้ไวโอเอาไวโอมา
Your tower has been destroyed.
เออ
ทำไมมันรวยวะไอ้เหี้ยอ๋อมันไม่มาไฟนี่หว่าช็อตล่างเมื่อกี้
No one can stop love.
ทีเดียวทีเดียวสวย
An enemy
คลอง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 
ดักดัก
defeated.
ให้ฟาลุกลูกพ่อมาจับไอ้นั่นทีเดียวได้ก็จบแล้วมั้ง
No one
ใช่ใช่
จับไอ้
can
เอเลนดอร์ได้ทีเดียวอะเจม
เอเลนดอร์
combo ทีเดียวแตกเลย
เขาปล่อยบอลแล้วอ่ะ
โอ้รีบจัดเลยจะแป๊บนึงเจมดูดเลือดไปอยู่
I want a
เว็บล่างไม่มีคนทำนะเอ้ยเอเลนดอร์เฮ้ยเอเลนดอร์โดนตัน
Your team has destroyed a tower.
I can't wait to see what happens next.
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ถอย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 
อืมมันไม่มาว่ะถ้ามาเมื่อกี้มึงช็อก
Where do you think you're going?
ฝ่ายยืนรอในพุ่มเห็นเหรอวะอ๋อมันเห็นนี่หว่ามีตา
ไม่เห็นไม่เห็นถ้าอยู่ในพุ่มไม่เห็น
อ้าวยืนในพุ่มคือไม่เห็นเหรอตา
ใช่ใช่อยู่ในพุ่มตาไม่เห็น
โอ้เซน ดีนะเมื่อกี้
You're the apple of my
มันแค่แต่ว่าถ้าถ้าออกไปนอกพุ่มอะเห็น
อ๋อโอเคต้องดูปืนดีๆอ่ะปืนแรงสัตว์แล้วตอนนี้รวยรวยเกิน
Those who came between me and Sephera
โอ้เมื่อกี้ฟาลุกจับไอ้นี่ได้ด้วยเอเรนดอร์ได้ด้วยเพิ่งเห็นไม่ได้ดูมันรีบปล่อยมังกรไปอะไรไม่ทำ
all died.
wave เลย wave ล่างอย่างโอ้โหมาร์ค
ไม่เป็นไรได้ได้อยู่
Which one is the real me?
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเฮ้ยจับเอ็นรอได้
I miss. I'm coming for you.
ตาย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 สอง
Down.
โอ้โหโดนขี้เจมเข้าไปทีเดียวแตกเลยว่ะมาร์ค
An enemy has been defeated.
Where do you think
เฮ้ยรอล่างนะรอล่างนะจบแล้ว
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
No one can stop love.
An ally has been defeated.
โอ้ ได้ว่ะเจมส์ ไปถอย
Enemy double kill.
ถอยยาวเลย
I want a hug.
An ally has been defeated.
เล่นพลาดว่ะ
ยี่โดนอะไรโดน ไอ้นั่นลำเหรอฮายาดำเหรอ
ตอนให้ยาเตะเออ
โอ้เกิดไม่ทันด้วยว่ะมังกรใหญ่
One is the real me.
เฮ้ยเกิดทันมังกรใหญ่อยู่นะแต่ไม่ทัน dark อะปล่อย dark ไปก็ได้รอมังกรใหญ่เหรอ
Dead wrong.
เราจะวัดจบปะเนี่ย
ไม่น่า น่าจะไม่ได้
ไม่ไม่ละไม่ละถ้าถ้าให้ยาเตะขึ้นบนไม่ละ
Uh-uh.
ไม่เป็นไรปล่อยไปเราได้อยู่
ปล่อยไปเรารอมังกรใหญ่ดีกว่า
Keep an eye on Slayer. I want a hug.
แต่ต้องมีคนดักเอ้ยเพื่อนเพื่อนเกิดทันที่กลางอะ
ทันทันทันเราเกิดทัน
ตีรอเลยดีเหรอวะ ทันบอกวะโอ้ไม่ทันว่ะไม่ทันไม่ทันไม่ทันฟาลุก
Mine.
standby ได้นะเว้ยมังกรใหญ่น่ะ เดี๋ยวกูหามุมอ้อมดีๆทีเดียวจบเลย
ระวัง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 
ปืนยิงไปอยู่อะคลิปกลางดันเว็บหนึ่งตัวเดียวนี่หว่า เฮ้ยมังกรออก
Those who came between me and Sephera,
เฮ้ย
I'm coming for you.
ฟาลุกฟาลุกฟาลุก ไอ้ไอ้ไอเอลเรดอตายเอลเรดอตาย
Which one is the real me?
ต้องเอาต้องเอามาก่อน
ไปเลยไปเลยเคลียร์ไอ้นี่แล้ว
Where do you think you're going?
ฟาลุ กรอดปะ
ถอยมาก่อนถอยมาก่อน
เฮ้ยเฮ้ยฟาลุกโดนอยู่
No one can stop love.
เล่นป่ะเจมส์
An ally has been defeated.
มาเดมาเด โอ้มาร์คเล่นยากว่ะ
ไม่ได้ว่ะ
ไปปืนฟิกใส่เลย
เอ้ย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง โอ้โห
You have been defeated.
ทีเดียวมาร์ค สวย
An enemy has been defeated.
เฮ้ย ช่วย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 เออสวย ไม่ตายละโอ้เฮียเกาะ
ไอโอไม่มีใครแล้วอ่ะ
Don't
ไม่ไม่มีโดนโดนไอเชไล่เมื่อกี้โดนช้างไล่อยู่
dare run away from me. Dead wrong.
เจมไปใส่ไอ้นี่หมดแล้วแม่งโดนนก combo ไม่มี skill สองหลบ
Don't run from me.
ใส่จัด เดี๋ยว เจมเล็งนกก็ได้นกมันไม่มีโอฟอะ
I can't wait to see what happens next. Sephira is mine.
An enemy has been defeated.
สวยสวย รอ dark ป่ะจบจบจบละ
เอาดาร์กเอาดาร์กเอาดาร์กก่อน
เอา dark จบละ
I want a hug.
ดูเราพ่นดิ
Can take my kill.
อย่างไว แรงก็แรง ปล่อยกลางนะจบแล้วนะจบแล้ว
ไปเลยไปเลย
สี่ห้าเอาเลนแป๊บได้ยิงสโลว์
Don't run from me. No, no, no.
พลังเวทพันสี่ทำไมพลังเวทเจ็มเยอะกว่ามีมาอีกวะ
I'm coming for you. Where do you think you're going?
Shut down. Double kill.
Don't run from me.
โอ้โหไม่ได้ฆ่าไม่ได้ฆ่าเลยแม่งไฟกันแบบ เล่นกันเป็นระบบสุริยะจัดไอ้อะ
Victory.
อันนี้แม่งเป็นเกมแบบไอ้ใครแหลมตายอะไล่จับ carry กันอะไอ้อะ
It's a gift. Do you like it?
โหไม่ได้ทำอะไร เลย เวนเอ้ย แต่ก็ทำอะไรยากอยู่อะแม่งเดินแม่งเดินกันเป็นกระจุกกระจุกจัด เรียบร้อยนะก็จบลงไปแล้วนะกับคีล่าสายคีเป็นไงเป็นไงอันนี้มันอาจจะไม่ได้ค่อยทำอะไรนะเพราะว่าเราเล่นใน rank เยอะนะซึ่งฟาลุกเนี่ยฟาลุกลูกพ่อนี่ก็ rank ห้าสิบดาวนะเจมสามสิบมีมาร์คสามสิบกว่า มันก็จะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้มันก็ต้องเล่น safe ไป safe มาแต่ถ้า rank แบบว่าน้อยๆจริงว่าอาจจะมันกว่านี้แต่นี้มันเล่นแบบว่าเป็นเชิง เขาเรียกการเดินเกมมากกว่านะ นี่ก็ได้ เอ็ม วี พี ค่าห้า assist เจ็ดไม่ได้ค่อยทำ damage เท่าไหร่เพราะว่าเราล้วงได้ carry นะตอนนี้โอ้โหดูออกกันเวทกันเลย กันเวทสามล้วงได้แค่ฮายาฮายาก็ซึ่งมีเอ่อนี่อันนี้กันเวทแต่เจว่ามันก็ชุดเดียว carry หน้าตาย ก็ดักได้เยอะอยู่ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของเจมด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีคลิปสนุกๆแบบนี้ออกมาให้ทุกคนดูอีกนะโอ้โหแต่ตามนี้ก็ไม่ไหวเหนื่อยเกินแล้วก็ไปพบกันเราไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่ ดูอยู่ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ